สวัสดีนะครับ ใครหาที่วิวเขาอยู่นะครับ ผมมาแล้วครับ ผมหามาให้แล้วนะครับ แปลงนี้ 12 ไร่นะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 150,000 บาท ราคานี้ฟรีค่าโอนด้วยนะครับผม ที่ดินก็ตั้งอยู่ที่ตำบลเขากะลานะครับอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ดูครับ นี่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ แทบไม่ต้องถมเลยครับ ติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้า มีประปาครบนะครับผม มีอ่างเก็บน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ในที่ของเรามีบ่อ นี่ครับ มีบ่ออยู่บ่อนึง แล้วก็ในที่นี่ก็ข้างหน้านี่ถมแล้วนะครับ สร้างบ้านได้เลย ข้างหน้าถมแล้ว แล้วก็ด้านหลังตรงนั้นก็เป็นทุ่งนา แล้วก็มีป่าอ้อย ก็คือเขาทำทั้งอ้อย แล้วก็ทำทั้งนานะครับ เนี่ยนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ถมแล้ว หันข้างๆเข้าเขานะครับ แปลงนี้ วิวเขาสวยมากครับ สร้างบ้านได้เลยไม่ต้องถมนะครับ บ่อในที่ของเรานี่ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับ ประมาณ 2 ไร่โฉนดครุฑแดงด้วยนะครับ ผมอยู่ในชุมชนนะครับ ห่างถนนพหลโยธินอยู่ 26 กิโล ห่างอำเภอท่าตะโกอยู่ 14 กิโล แล้วก็ห่างสถานีรถไฟหนองปิงอยู่ 30 กิโลนะครับ เนี่ยตรงนี้ถมสูงเลย เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปตรงนี้ครับ เนี่ยครับ สร้างบ้านได้เลยครับตรงนี้ ทำเป็นบ้านสวนนะ ผมว่าเหมาะแปลงเนี้ย มันได้วิวเขาตรงนี้นะครับ สวยดี ก็ด้านหลังเนี่ยครับ ตรงนี้ก็เขาทำนานะ แล้วก็ถัดไปอีกตรงนั้นก็เป็นป่าอ้อย ด้านข้างที่ของเราก็เป็นป่าอ้อย ส่วนตรงข้ามเป็นที่นานะครับ คือแถวนี้เขาจะทำทั้งข้าวแล้วก็ทั้งไร่อ้อยนะครับ เพื่อนบ้านเยอะนะครับผม ชายเขาตรงนั้นก็เป็นบ้านคน เนี่ยครับ รถก็ขับเข้าออกกันเยอะเหมือนกัน อากาศดีมากครับ ถ้าใครหาอยู่นะ หาวิวเขาอยู่นะครับ แปลงนี้ผมว่าเหมาะนะ วิวเขาล้อมรอบเลย ตรงนั้นก็เป็นเขากะลานะครับ ก็ที่ เขาบอกว่ามี UFO อะครับ ก็ตรงนั้นเขากะลานะ ส่วนของเราติดเขาตะแบกตรงนี้ ไม่มี UFO นะครับ <laughs> ถ้าอยากดู UFO ต้องไปเขากะลาครับ ตรงนั้น ห่างจากตรงนี้ก็ประมาณ 10 โล โอเคเลยครับ ถนนคอนกรีตข้างหน้าก็กว้างนะครับ รถสวนกันได้สบายเลย เนี่ยครับ ถนนกว้างครับ บรรยากาศดีมาก นี่ที่ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ดูครับ แทบไม่ต้องถมเลย สร้างบ้านได้เลยครับ เหมาะมากๆนะ เนี่ยผมว่าสร้างตรงเนี้ย แล้วก็มองดูวิวเขาตรงเนี้ย สวย ก็ขอย้ำราคาอีกนิดนึงนะครับ แปลงนี้ 12 ไร่นะครับ ขายไร่ละ 150,000 บาท ราคานี้ฟรีค่าโอนด้วยนะครับผม สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาครับ 095-859-7182 นะครับ Facebook ดวงดาวตาสัง ลิงทองที่ดินสวย แล้วก็ YouTube ลิงทองที่ดินสวย TikTok ก็ ลิงทองที่ดินสวยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมแปลงนี้ ไปแล้วครับ